อร่อยอร่อยไปอีกแบบนะ จะได้แบบ ใครเคยกินปลาร้าบองจะแบบว่า เข้ากันใช้ได้นะครับ ข้าวเหนียวร้อนๆเลยนะครับ
ก็เป็นอีกวันนะครับหลังจากที่เราดูฟุตบอลเสร็จวันนี้ผมก็จะพา ทุกคนไปกิน ลูกชิ้นชื่อลูกชิ้นอะไรนะสิพาทุกคนไปกินลูกชิ้นยืนกินนะครับ ตอนนี้รอ เพื่อนอาบน้ำอยู่ เราก็ได้ทำการเช็คเอาท์แล้วนะครับ เราจะไปไหนครับวันนี้
เดี๋ยวไป ที่ลูกชิ้นยืนกิน ไปสถานีรถไฟ
ตามรอย ซาแบ็คพิงนะครับ เจอกันที่ลูกชิ้นยืนกินเลยนะครับผม มาถึงแล้วนะครับผมก็เป็นสถานีรถไฟบุรีรัมย์เลยนะครับ ลูกชิ้นยืนกิน จัดไป เยี่ยมไปเลย ฮะ สัก100 ไม้เลยไหมครับ ทุกคนดูอ่ะมันมีหลายร้านมากเลยนะ เราจะเลือกกินร้านไหนครับ เราก็ได้มาแล้วนะครับหนึ่งร้านนะเราจะซื้ออีกหนึ่งร้านครับผม เราซื้อ2 ร้านนะ
ไอ้ตรงนี้ยืนกินได้พี่
ไม่ยืนกินหรอกซื้อเลย
มันกินได้ไหมแต่ถ้าเป็นแบบ The First นะจริงๆไม้เท่าไหร่อ่ะ40
เอาตัว3 บาทนะเอาตัวนั้นด้วย
เป็นว่าอะไรนะเมื่อกี้
เราก็เอาไม้ละ3 บาทด้วย ในกระทะก็ได้ที่เขาอะ ในกระทะสั่งได้ไม้ละ3 บาทเหมือนกันเอาอันนี้นะครับ รวมอันนั้นด้วย นะครับ กินข้าวเช้าหรือยังครับ
ยังเลย
<laughs> ซื้อไปเท่าไหร่ครับ
400 บาทนะครับ วันนี้เราหมดไปทั้งหมด 400 เราก็จะเอาไปแจกให้กับ
ขอชิมก่อนได้ไหม
ได้ <laughs> เราต้องไปอเมซอน
เนาะ
ก็ถือว่ายังคึกคักอยู่นะครับ
คนยังเยอะอยู่
กระแสยังไม่ตกนะครับ
โหมีรถไฟมาด้วย
เราจะไปหาที่นั่งกินลูกชิ้นกัน แล้วก็เดี๋ยวไปสั่งกาแฟ
โอเคครับผมเจอกันนะครับ
อ่ะ
ครับแล้วก็จอดพักที่ปั๊มน้ำมันนะครับขาออกจากบุรีรัมย์ครับเพื่อชิมลูกชิ้นกันนะครับผมชิมนะครับเป็นยังไงบ้าง
ก็น่าจะดี อร่อยมากพี่
ยังไม่ได้กินเลยครับลูกชิ้น
อืม
ต่างจากลูกชิ้นทั่วไปยังไงครับคิดว่า
มีพริกเผาแค่นั้นแหละ
ต่างแค่น้ำจิ้มใช่ไหมแต่ตัวลูกชิ้นนี่คือหากินได้ผมชิมบ้างอากาศดีเนาะครับวันนี้
ดีมาก ไม่ร้อนไม่อะไรเลย
เมืองไทยอากาศดีนะครับใครว่าเมืองไทยแบบภูมิประเทศไม่ดีผมเถียงเลยนะ
น้ำได้
เอาน้ำก่อนนะครับผมจะเอาน้ำเย็น
ชอบร้านนี้มาก
ก็ไม่เคยกินน้ำจิ้มพริกเผาเลยนะผมก็จะลองชอบน้ำจิ้มนี้มากกว่าใช่ไหมครับ
อืม
งั้นจับถุงให้หน่อยได้ไหมผมจะเอาใส่ให้พูดอะไรบ้างไม่ได้บอกให้ผ่านความรู้หน่อยสำหรับคนที่จะมากินมันเป็นยังไงรีวิวหน่อย
ก็มาครับ ก็ดี เหมือนแบบจ่ายค่าโต้บ่เต็มจั่งซี้เข้าใจบ่
ก็เป็นเมืองน่าอยู่เมืองหนึ่งเลยนะบุรีรัมย์ส่วนตัวคิดว่า
แน่นมากคุณผู้ชม ลูกชิ้นน่าจะเหมือนกัน
ทุกร้านเนาะลูกชิ้นเหมือนกันทุกร้านเนาะ
ไหม สีขาวอ่ะ กับแดง ไม่แน่ใจบางร้านก็อาจจะทำเอง
เหมือนรับมาจากที่เดียวกันอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็แบบต่างกันแค่น้ำจิ้ม
บางร้านน่าจะทำเองเลย
อืม
ว่านะ แค่แบบเล็กๆเนาะ
ผมดูในคลิปแบบคนไปใช่ไหมใน YouTube อ่ะ เขาต่อคิวกันเป็นแถวแบบคือร้านไหนเนี่ยนะ
มันนานหรอมั้ง
หน้าช่วงที่เป็นเทศกาลหรือว่าเป็นกระแสเหมือนในคลิปที่เขาว่า ให้น้ำจิ้มมาอย่างเยอะ แต่ก็อร่อยจริงๆนะมันต้องมาลองกัน ต้องพูดแบบว่าส่งเสริมเศรษฐกิจไหม <laughs> มันมีทั้งสามน้ำจิ้ม
พริกสดก็จะเป็นส้มๆประมาณนั้น
มันจะมีให้เลือกสามน้ำจิ้มนะตอนไปซื้อ
คือปกติเขาจะแย กน้ำจิ้มให้เว้ย มันก็สิได้มาสามแบบแต่นี่เราเลือกราด
จะมีให้เลือกน้ำจิ้มพริกสดน้ำจิ้มพริกเผาแล้วก็ สูตรดั้งเดิมคืออันเนี้ย ผมก็ได้ดั้งเดิมกับพริกเผามา พริกเผาอร่อยมาก
แล้วสาวกินไหม
อิ่มนะไม่ได้กินข้าวเลย
อีหลีครับ
ผลไม้แล้วกันนะครับ ขอตัวที่แบบชิ้นใหญ่นะ
เดินผ่านสะพานแล้ว เมื่อวานกูชอบมากมาริโอเว้ยเดินหล่อมากออกจากสนาม โดนแฟนบอลบุรีรัมย์ว่า
เขาว่าอะไรแฟนบอลว่าที่แบบออกมายืนตะโกนว่า
ถอดสูทหน่อยชุดนี้มันหนาว
ได้ยินคนเดียวเองนะที่ว่าถอดสูทนะ ใช่ไหมที่อันที่ตะโกน3-4 คนนึงก็คือให้ถอดสูทหมดเลยถอดเสื้ออย่างนี้ใช่ไหม
ด่า
ด่าว่า
โมโหมัวแต่ตั้งกล้องมาแล้วเพื่อน
ตอนนั้นแมนคงแต่ว่าแบบ ไปครับ เราไปกันได้ละ โอเคครับเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ